วิตามินรวมและแร่ธาตุรวมจากแบรนด์ไบโอเธนทิคค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้ปังมากๆ เพราะว่าใน1แคปซูลของเขาจะมีวิตามินรวมนะคะ และแร่ธาตุรวมให้มาเลยกว่า 25 ชนิด จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยค่ะ แต่ขออนุญาตแนะนำก่อนว่าใน1แคปซูลของเขาจะประกอบไปให้เลยไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน B รวมตั้งแต่ B1 ถึง B12 วิตามิน C วิตามิน D วิตามิน E วิตามิน K นะคะ และยังมีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวแคลเซียม แมกนีเซียม ซิงค์นะคะ ก็ให้มาเช่นเดียวกัน 1 กระปุกเนี่ยจะให้ไปเลยทั้งหมด 30 แคปซูลค่ะ ราคาปกติจะอยู่ที่กระปุกละ 420 บาท แต่ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นสุดพิเศษ จะได้รับไปเลยค่ะ ทั้งหมด 3 กระปุก แต่จ่ายในราคา 189 บาทเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นสุดคุ้มตัวนี้จำกัดสิทธิ์การสั่งซื้อนะ 1 account กดได้ไม่เกิน 1 สิทธิ์คำสั่งซื้อเท่านั้นค่ะ พิกัดแปะเอาไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในตะกร้าด้านล่างสามารถกดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะ